กับสวัสดีนะครับลูกค้าชาวแฟนเพจ Facebook นะครับแล้วก็ผู้ที่ให้เกียรติติดตามรับชมนะครับทางช่อง YouTube นะครับณัฐแทรกเตอร์วังสามหมออุดรธานีทุกท่านครับกับวันนี้ครับณัฐก็มีสินค้านะครับมารีวิวนะครับก็จะเป็นคูโบต้านะครับ บี สองสี่สองศูนย์ นะครับที่เข้ามาใหม่นะครับเมื่อเช้านี้แล้วก็เป็นคูโบต้า เอ็ม หกศูนย์สี่ศูนย์ เอส ยู นะครับ รถทั้งสองคันนี้แตกต่างกันนะครับในเรื่องขนาดนะครับรูปร่างแล้วก็ งานที่ใช้นะครับก็ใช้นะครับในงานก็ควบคู่กันตัวนี้จะเป็นใช้ทำไร่นะครับไถแห้งซะส่วนใหญ่ไถลงน้ำก็ได้นะครับส่วน บี ยี่สิบสี่ คันนี้นะครับก็เป็นรถที่ใช้ในร่องอ้อยหรือใครที่จะเอาไปใช้นาใช้ในงานนาก็ได้นะครับไปปั่นนาหรือรถส่วนมากเขาจะใช้เข้าร่องอ้อยนะครับชุดท้ายชุดท้ายจะใช้ไปตัดหญ้าพวกนี้นะครับติดชุดตัดหญ้าก็ได้นะครับหรือปั่นโรตารี่ก็ได้นะครับวันนี้นะครับณัฐก็จะพาชมนะครับทั้งสองคันก่อนนะครับว่าราคาเริ่มต้นนะครับของคันนี้นะครับอยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทนะครับเป็นคูโบต้า บี สองสี่สองศูนย์ ส่วนคูโบต้า เอ็ม หกศูนย์สี่ศูนย์ เอส ยู นะครับก็จะอยู่ที่ราคา สี่แสน บาทนะครับอุปกรณ์ที่ได้นะครับก็จะเป็นใบมีดไดดิน่านะครับแล้วก็จะเป็นหางสามนะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูสภาพรอบคันของ น้องเล็กก่อนนะครับ บี สองสี่สองศูนย์ นะครับพอดีผมต้องสตาร์ท run เครื่องไว้ครับเพราะว่าแบตอ่าแบตมันเสื่อมแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนแบตให้ใหม่นะครับตัวนี้นะครับสีเดิมนะครับ สีเดิมนะครับยางยางหน้าเต็มๆเลยนะครับมาดูยางหน้านะครับยางหน้าเต็มๆนะครับดอกยางเป็นของโอตานินะครับตัวนี้ใช้งานนะครับ ใช้งานที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อย ชั่วโมงนะครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบ ชั่วโมงนะครับยางหลังก็ประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับยางหลังนะครับชุดห้องโดยสารนะครับสวยเดิมนะครับสวยเดิมนะครับไมล์ขึ้นปกตินะครับไมล์ขึ้นขึ้นปกตินะครับ มาดูชุดท้ายครับ ชุดท้ายเราก็จะได้เป็นหางสามนะครับตัวนี้เขาเรียกว่าผานบุกเบิกบุกเบิกนะครับก็รุ่นของผานนะครับก็จะเป็นผานตาช้างนะครับ พี ดี สองศูนย์สาม บี นะครับก็จะเป็นรุ่น B นะครับตัวนี้นะครับก็หางตรงรุ่นนะครับเป็นหางสามนะครับส่วนชุดท้ายนะครับ เสื้อสวยด้วยนะครับสวยเดิมเด้อนะครับตัวนี้นะครับเพาวิดีโอนะครับสามารถปั่นโรตารี่ได้นะครับ ข้อพิเศษของรถตัวนี้นะครับก็จะเป็นพวงมาลัยนะครับแบบ power นะครับตัวนี้เป็นพวงมาลัย power นะ ถ้าเป็น บี สองหนึ่ง จะเป็น power นะครับเป็น power นะอันนี้เป็น power นะครับอย่าเข้าใจผิดนะครับหางนะครับระบบหางนะครับยกปกตินะครับ นะครับนี่ระบบหางนะครับ ยกปกตินะครับระบบหางเนี่ยนะครับ นะฮะตัวนี้นะครับอ่า สภาพรอบคันก็โดยรวมก็สวยครับสวยนะครับสีสันเดิมนะครับแผ่นหลังคาไม่มีแตกนะครับตัวนี้เป็นรถจดทะเบียนนะครับปีห้าสี่นะครับเป็นรถจดทะเบียนปีห้าสี่ใช้งาน หนึ่งพันหนึ่งร้อย ชั่วโมงนะครับมาดูสภาพก่อนนะครับ มาดูทางด้านเครื่องยนต์นะครับ เครื่องยนต์ตัวนี้ก็จะเป็นเครื่องยนต์ Direct Injection นะครับสามสูบ four wheel ขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับ เป็น four wheel นะครับ ตัวนี้นะครับต้องเน้นย้ำว่าเป็น four wheel นะครับ วาล์วน้ำเปิดแล้วนะครับเพราะผม run ไว้นานแล้วนะครับอ่านะครับ น้ำเดือดๆเลยนะครับ ไม่ไอนะครับ เครื่องไม่ไอน้ำไม่ดันนะครับ อืมเปิดฝาน้ำมันเครื่องไม่ได้แล้วนะครับ ตัวนี้นะครับ เครื่องไม่ไอน้ำไม่ดันนะนะครับการันตีนะครับอ่าเดี๋ยวไปดูอีกหนึ่งคันนะครับ อ่าตัวนี้ราคาที่หนึ่งแสนห้าหมื่นบาทนะครับหนึ่งแสนห้าหมื่นบาทจัดส่งฟรีสามร้อยกิโลเมตรแรกนะครับ ลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับ ก็สามารถโทรติดต่อสอบถามได้ครับที่ศูนย์ เก้า หนึ่งครับแปด หก หนึ่ง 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 เก้า หนึ่งครับศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด หก หนึ่ง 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 เก้า หนึ่งนะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูตัวที่สองนะครับ ตัวนี้ก็จะมาแนะนำนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นคูโบต้านะครับ เอ็ม หก ศูนย์ สี่ ศูนย์ เอส ยู นะครับน้องหมอกย้อนแสงไหมถ้าย้อนแสงไปยืนฝั่งทางนู้นนะครับอ่ะนะครับ ตัวนี้นะครับก็จะเป็นคูโบต้านะครับ เอ็ม หก ศูนย์ สี่ ศูนย์ เอส ยู นะครับ ก็เป็นรถนะครับ ระบบเกียร์นะครับ ก็จะเป็นระบบเกียร์เดินหน้า แปด เกียร์ถอยหลัง สี่ เกียร์ครับ เครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์ สี่ สูบ หกสิบ แรงม้านะครับ Direct Injection ครับ โฟร์ wheel ขับเคลื่อน สี่ ล้อนะครับ คันหน้าก็จะเป็นคันหน้าแบบระบบปิดนะครับ ยางนะครับก็อยู่ที่ประมาณ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ ยางหน้านะครับ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ยังเหลือเยอะอยู่นะครับ ส่วนยางหลังก็ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เช่นเดียวกันนะครับ ส่วนชั่วโมงการทำงานนะครับ <coughs> มันไม่ขึ้นนะครับ ไมล์มันไม่ขึ้นนะครับดูหน้าปัดเลยนะครับ ไมล์ไม่ขึ้นนะครับ ก็เลยไม่รู้ว่าชั่วโมงการทำงานเท่าไหร่นะครับ ตัวนี้รถจดทะเบียนปี ห้าสี่ นะครับ รถสวยนะครับ สีเดิมนะ เก็บแค่สีคันล่างนะครับ แล้วหางที่ได้ไปกับตัวรถนะครับ ก็จะเป็นหางสามนะครับ ดูคลิปให้จบนะครับ เราจะรีวิวการทำงานให้ดูนะครับ ก็ท่านใดที่สนใจรถแทรกเตอร์มือสองนะครับ ถ้ายังไม่ถูกใจสองคันนี้นะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้มีสามสิบหกแรงเข้ามาสองตัวนะครับ แล้วก็คูโบต้า แอล สี่ห้าศูนย์แปด แล้วก็คูโบต้า แอล สามศูนย์ สามสิบแรงเข้ามาอีกหนึ่งตัวนะครับ หางก็จะเป็นหางหางสามนะครับ หางสามตาช้างเลยนะครับ ชุดท้ายนะครับ ดูดูชุดท้ายนะหมอก นะครับ ชุดท้ายนะครับ ก็สวยเดิมนะครับเพลาปั่น พี ที โอ ก็ยังอยู่เต็มอยู่นะครับ ดูนะครับ ชุดแขนหลังนะครับ หูช้างนะครับ ดูนะครับ ไม่สึกนะครับ หูช้างทั้งสองข้างนะครับ ซีลล้อไม่มีรั่วนะครับ ตรงนี้นะครับ เป็นรถจดทะเบียนปี ห้าสี่ ครับ ลูกค้าท่านใดที่สนใจก็สามารถโทรติดต่อสอบถามได้ครับอ่ะเดี๋ยวผมรีวิวตัวนี้ก่อนนะครับ น้องหมอกยืนนน อ่า ตัวนี้ก็จะเก่งงานดันนะครับ งานทำไร่ลงนาก็ได้นะครับ เอ็ม หกศูนย์สี่ศูนย์ เบาะก็จะเป็นเบาะนิ่มนะครับ ตัวนี้นะครับ อ่า เครื่องติดง่ายครับ เสียงที่ได้ยินมันจะจะชัดมันจะชัดเจนกว่าเสียงที่เราไปยืนถ่ายอยู่ตรงนั้นนะครับ เพราะไมค์อยู่ติดกับตัวผมนะครับ ก็จะได้ feel อารมณ์ในการฟังนะครับ และการตัดสินใจที่ดีขึ้นนะครับ ดูเกณฑ์หน้าครับ อันนี้ผมไม่ได้เร่งเครื่องนะครับ ขึ้นลงปกตินะครับ อ่าดูหางครับ นะครับ หางปกตินะครับ ตัวนี้เป็นรถหกสิบแรงม้านะครับ เครื่องยนต์สี่สูบนะครับ โฟร์วินขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับ อ่า ไป แรงดีจริงๆครับ เกียร์เงียบเลยครับไม่มีหอนนะครับตัวนี้นะครับ แรงดีครับตัวนี้ได้เวทถ่วงล้อหลังด้วยนะครับ ลูกค้าท่านใดที่หารถตัวใหญ่ๆอยู่ครับเป็นคูโบต้า เอ็ม หกศูนย์สี่ศูนย์นะครับก็สามารถเข้ามารถทดลองขับได้นะครับ แรงดีจริงๆครับ ให้ดูฝั่งซ้ายบ้างครับ เหมาะไปปรับที่ปรับทางนี่ครับสบายเลยนะครับตรงนี้นะครับทำไร่ก็ใส่พวกเครื่องปลูกอ้อยได้สบายนะครับตัวนี้ นี่ครับดันตอครับ ครับดูนะครับ ขับมันครับตัวนี้นะครับขับมันเลยนะ นะครับตัวนี้อยู่ที่ราคานะครับสี่แสนบาทนะครับจัดส่งฟรีสามร้อยกิโลเมตรแรกนะครับลูกค้าท่านใดที่สนใจก็แวะเวียนเข้ามาดูได้ครับที่ร้านณัฐแทรกเตอร์วังสามหมออุดรธานีนะครับ สำหรับ เอฟ ซี นะครับเรามีส่วนลดให้นะครับคันนี้นะครับลูกค้าท่านใดที่ติดตามณัฐแทรกเตอร์อยู่นะครับนะครับระบบใบมีดเร็วครับตัวนี้ อ่ามาดูทางด้านเครื่องยนต์นะครับมา มาดูเครื่องยนต์นะครับ วาล์วน้ำเปิดแล้วล่ะนะครับอ่า ผมการันตีนะครับว่าเครื่องผมดีนะครับน้ำไม่ดันแน่นอนครับ อ่าน้องหมอกมาดูน้ำ นะครับ น้ำไม่ดันนะครับไม่มีดันนะครับไม่มีพุ่งนะครับเดี๋ยวผมเร่งเครื่องให้ดูนะครับ อ่ามามาดูเครื่องครับทีนี้ มาดูฝั่งเครื่องยนต์ นะครับ เครื่องดีนะครับไม่มีไอนะครับตัวนี้นะครับ ราคา สี่แสน บาทครับเป็นคูโบต้า เอ็ม หกศูนย์สี่ศูนย์ นะครับอ่าเดี๋ยวผมไปรีวิวตัวถัดไปครับก็จะเป็น คูโบต้า บี สองสี่สองศูนย์ นะครับเดี๋ยวปิดฝาหม้อน้ำก่อนจักข่าวนะครับอ่ะเดี๋ยวไปดูนะครับ บี สองสี่สองศูนย์ รันเครื่องรอไว้นานแล้วนะครับ ตัวนี้นะครับก็ จะเป็นพวงมาลัยแบบ power นะครับระบบเกียร์นะครับก็จะเป็นระบบเกียร์เดินหน้าเก้าเกียร์นะครับถอยหลังเก้าเกียร์นะครับอ่า ออกตัว ออกตัวเรายกล้อก็ได้ครับ <laughs> ตัวนี้ตัดหญ้าก็ได้นะครับเป็นตัดหญ้าก็ได้นะครับเดี๋ยวผมจะวางผานไถให้ดูนะครับดูนะครับพวงมาลัยแบบ power นะครับดูชุดคานนะครับนะครับดูมือเดียวนะครับ มือเดียวนะครับ เบาๆเลยนะฮะ นะครับอ้าวไป น้องเล็กครับจิ๋วแต่แจ๋วครับตัวนี้นะครับ บี สองสี่สองศูนย์ นะครับออกตัวยกล้อโชว์ไปเลย <laughs> นะครับขับมันครับตัวนี้นะครับเป็นโฟวินนะครับเป็นโฟวินกับเคลื่อนสี่ล้อนะครับคูโบต้านะครับ บี สองสี่สองศูนย์ นะครับตัวนี้ราคาอยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทครับ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทนะครับจัดส่งฟรีนะครับสามร้อยกิโลเมตรแรกนะครับลูกค้าท่านใดที่อยากใส่หาง โรตารี่นะครับหรือว่าอยากใส่ตัวตัดหญ้านะครับก็สามารถเพิ่มได้นะครับตัวนี้อยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อย ชั่วโมงครับราคาก็อยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทนะครับลูกค้าท่านใดสนใจก็สามารถโทรติดต่อสอบถามนัดมาได้โดยตรงครับที่ศูนย์ เก้า หนึ่งครับแปด หก หนึ่ง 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 เก้า หนึ่งครับศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด หก หนึ่ง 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 เก้า หนึ่งหรืออีกหนึ่งเบอร์โทรศัพท์ติดต่อนะครับที่ศูนย์ หก สามครับสาม หนึ่ง สาม ศูนย์ สี่ สี่ เจ็ดครับศูนย์ หก สาม สาม หนึ่ง สาม ศูนย์ สี่ สี่ เจ็ดร้านณัฐแทรกเตอร์ตั้งอยู่ที่อำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีนะครับท้ายคลิปฝากลูกค้ากดไลค์นะครับแล้วก็กดแชร์ให้หนึ่งแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับในการทำคลิปต่อไปเผื่อมีคันหน้าและคันต่อๆไปนะครับเราจะได้เอามารีวิวนะครับให้ลูกค้าได้ชมอีกนะครับช่วงนี้ก็ไม่ได้มาบ่อยมากนะครับเพราะทำงานหน้าร้านอยู่หลายคันนะครับวันนี้นะครับก็อีกหลายคันนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์และอย่าลืมกดปุ่มติดตามด้วยนะครับด้านล่างขวามือนะครับ